เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปกินด้วยกันครับ เจียวผักปั๋งนะครับ อ่าสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เจียวผักปั๋งใส่จีนส้ม อันนี้ผักปั๋งนะครับ ดอกเจ็ดเหมาะนี่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดผักปั๋งขั้นลงเดี๋ยวนี้พริกจิ้นส้มใส่เรียบร้อยละ เอาผักปั๋งใส่แล้วครับ ผักปั๋ง ผักปังนะครับเดี๋ยวใส่ จิ้นส้มหมูนะครับ เดี๋ยวบีบส้มส้มใส่แหมน้อย มันอาจจะออกส้มๆหน่อย อร่อย กับพริกจีมันทอดสุดยอด เจียวผักปังนะครับหรือเจียวผักปังนะครับ เอาเดี๋ยวรอมาสุกนะครับพี่น้อง เจียวผักปังครับสุกแล้วครับพี่น้องครับ อ้าวตักเสร็จถ้วยเออเอาพริกเข้าไว้นะพริกจี กับพริกเหมาะขนาดนี้ เหมาะแตะแตะ ตักใส่ถ้วยนะครับ หอมหอมจิ้นส้ม เรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปกินด้วยกันครับเจียวผักปั๋งนะครับ